หนังสือชุด วางรากฐานชีวิตคริสเตียน ของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ตอนที่ หก การใช้พระคัมภีร์ของพระเยซู พระเยซูทรงตรัสกับพวกยิวในยอห์นบทที่ สิบ ข้อที่ สามสิบห้า ว่า
ถ้าคนที่รับพระวจนะของพระเจ้าได้ชื่อว่าเป็นพระ และจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้
ตลอดพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ มีเหตุการณ์เจาะจงในชีวิตของพระเยซู เช่น การประสูติ การเป็นมนุษย์ การสิ้นพระชนม์ และการฟื้นคืนพระชนม์ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า
เพื่อจะสำเร็จตามพระคัมภีร์
พระเยซูไม่สามารถรับรองสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ได้มากไปกว่า การทำตามพระคัมภีร์ เรามาดูการใช้พระคัมภีร์ของพระเยซูกันบ้างค่ะ อย่างเช่นตอนพระองค์ถูกมารทดลอง หากคุณผู้ชมจำได้เมื่อพระเยซูทรงรับการบัพติศมาในน้ำแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ลงมาเหนือพระองค์ และมีพระสุรเสียงของพระบิดาตรัสมาจากฟ้าสวรรค์ว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระเยซูไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อถืออดอาหารและให้มารทดลองเป็นเวลา สี่สิบ วัน ภายหลังพระองค์ทรงหิวมารก็เข้ามาทดลองพระองค์ มารเริ่มต้นพูดกับพระเยซูว่า
ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง
จำได้ใช่ไหมคะ พระบิดาเพิ่งทรงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
มารพยายามทำให้พระเยซูสงสัยในพระวจนะของพระเจ้า แต่พระเยซูทรงตรัสโต้ตอบว่า
มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
จากนั้นมารก็เปลี่ยนเรื่องทันที เป็นเรื่องที่น่าสังเกตว่าทั้งพระเยซูและมารซาตานไม่มีความสงสัยในสิทธิอำนาจของพระวจนะพระเจ้าเลย ทุกครั้งที่พระเยซูทรงถูกทดลอง พระองค์ทรงตรัสว่า
มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า
จากนั้นมารก็เปลี่ยนเรื่องทันที เพราะมันไม่มีคำตอบสำหรับพระคัมภีร์ สิ่งแรกที่มารหรือซาตานทำคือ การทำให้สงสัยในพระวจนะของพระเจ้าและนี่คือ วิธีเริ่มต้นของซาตานเสมอ มันจะตั้งคำถามก่อนแล้วค่อยทำให้เราสงสัย และความสงสัยจะนำไปสู่ความไม่เชื่อ ความไม่เชื่อนำไปสู่การไม่เชื่อฟัง การไม่เชื่อฟังนำไปสู่การไม่ปฏิบัติตาม นั่นคือการกบฏ เหมือนครั้งหนึ่งที่มันตั้งคำถามกับเอวาว่า
จริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่า ห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้
เอวาทำผิดพลาด เธอคิดว่าเธอสามารถเผชิญกับซาตานได้ นี่คือบทเรียนที่ดีสำหรับเราทุกคน โปรดจำไว้ว่ามารซาตานเริ่มต้นด้วยคำถามที่ทำให้เราสงสัย แต่มันสามารถสานต่อไปถึงการปฏิเสธพระเจ้าได้ ดังนั้นอย่าพยายามเอาชนะซาตานด้วยหลักปรัชญาหรือทฤษฎีใดๆ แต่ต้องตอบมันง่ายๆด้วยพระวจนะของพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบเจ็ด เปาโลกล่าวว่า
จงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า
มีคำกรีกสองคำที่ถูกแปลว่าพระวจนะ คำแรกคือ logos อีกคำคือ rhema logos คือพระวจนะที่ถูกสื่อสารผ่านไบเบิล ส่วน rhema คือพระวจนะที่ถูกกล่าวออกมาหรือการพูดออกเสียง และ rhema ถูกใช้ในเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบเจ็ด นี้ ดังนั้น เมื่อคุณเผชิญกับมารซาตาน คุณต้องต่อสู้กับมันด้วยการกล่าวพระวจนะของพระเจ้าออกมา พระคัมภีร์จะไม่ปกป้องคุณ หากคุณเก็บไว้บนชั้นหนังสือหรือวางอยู่เฉยๆ พระคัมภีร์จะใช้ได้ผลเมื่อคุณพูดออกมา เพื่อตัวคุณเอง และนี่คือสิทธิอำนาจของพระวจนะพระเจ้าที่ทรงมอบไว้กับคุณแล้ว และพระองค์ทรงคาดหวังให้เรายอมรับสิทธิอำนาจนั้นในทุกด้านของชีวิตเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะอันล้ำค่ายิ่งของพระองค์